โมเลสักกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเล
วานรพันตเท ปาทังขิเน
นิมนต์ ฉันพิจารณาจะไผออกมันเลย
คล่องนะเว้ย เรื่องเฮา จะพอจะมีเอาไทยเห็นน้ำ
อุปาทาวายธัมมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังอุปาสโมสุโข อาติอนิจจาวัตสังขาราอุปาทาวายธัมมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังอุปาสโมสุโข สาเพสัตตามรันติจา มริสุจาปริจเร ผมเกี่ยวให้เรื่องที่แบบ
อยู่ตั้งเลย โอ้ยมีมีอยู่ถ้าเขาฟันหุ่น
น้ำยาเด้อ
น้ำยาเด้อ
เอาเอาหยาดน้ำหยาดน้ำหยาดน้ำ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสาเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยถามณิโชติลโสยถา
ดิโย วิวัชชันตุสัมภโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะภิวัง สิรินสเนจังวุธาปจายโนจัตต โรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายัญจะโคตากินาทินาสังกมิสุปฏิทิตาทิกรตังหิตายาสถานาโสอุปกปติโสยติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานะปุจาจักตาอุลาลาปาลัญจะภิกขุนามานุปาทินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตัง
ห้องออกเพิ่งเพิ่งเพิ่งเอาเลย
อ้าวแล้ว
ใจยัน
ไม่ว่าเยอะ
เห็นว่าเนี่ยเดี๋ยวมาเสียไปพี่ไทยว่ะ มัดให้ไปไม่เบี้ยมาเกี่ยวกับเบี้ยมาให้ตั้งที่ไหน
โอ้ย
เบี้ยมาตั้ง
เกี่ยวเด้อ
เอามาเขียนชื่อ
ที่เฮ็ดถ่ายรูปหน่อย ให้ลูกหน่อยมาติดเลยใส่กระจก
นึกว่า
เดี๋ยวสร้างร้านอยู่นี่ละก็อะไรอยู่นี่ละเรียงปิดอันเลย แต่ผู้เจ้าเดี๋ยวบ้างแต่ผู้เจ้าเห็นรูปมาผู้เจ้าเห็นว่ามันจะแก้วออกอะไร เห็นรูปมันเป็นแค่อินซ้ำเลยสุดมันยังบอก